พบการแข่งขันกีฬาในวันนี้ เป็นกีฬาที่ท้าทายนะครับ มีกีฬาหลายประเภท พบกับกีฬาวิ่งแข่ง กระโดดไกล มันเยี่ยมมากเลย มาไม่เห็นอย่างนั้น ทุ่มน้ำหนัก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นยังเฮ้ยเฮ้ยมึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไปไหมฮะ ไปไหมไปไหม กระโดดสูง ไม่ละบักฮานี่ วิ่งไกล แปลกอยู่หลีกรูปหัน กระโดดข้ามรั้ว ขว้างจักร ไม่เห็นอย่างกลางถนนเนี่ยพังไง คำทอ ตาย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  พุ่งแหลน เอาเอาเอา ไม่เห็นอย่างไอ้ เบ็ดกู ตามมันตามมันตามไป พบกับกองเชียร์มากมาย มาต้อนรับอย่างยินดี และมีความสุข เอาเด้อเจอกันวันนี้แล้ว มันเยี่ยมมากเลยครับการแข่งขันกีฬาในวันนี้อ๋อมันเหนื่อย และมันหยุดสุดยอดเยี่ยมจริงเยี่ยมมาก เอ้ย ซาเซ่ เยี่ยมจริงเลยครับไม่เคยมีอะไรอย่างนี้ผมชอบมากในการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ มันทำให้ผมมีความสุข เยี่ยมจริงๆ ไอ้มึงสุดยอดมากเลยเฮ้ย เออขอทางครับขอทางครับ อ่าครับขอบคุณทุกท่านครับที่มาเชียร์ผม